ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ เมื่อความโลภของมนุษย์ก่อให้เกิดความแค้นที่ฝังแน่นไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนอิมโฟเทสอดีตนักบวชขององค์ฟาโรห์เซติที่หนึ่งเขาก็พยายามที่จะกลับขึ้นสู่อำนาจด้วยการปลุกชีพราชาแมงป่องที่หลับไหลมากว่า ห้าพัน ปีเพื่อที่เขาจะได้ครอบครองพลังนั้นมาเป็นของตนทว่าในแผนการของพวกมันก็ยังมีโอคอนเนลพระเอกจากภาคแรกตามมาขัดขวางเอาไว้อยู่สุดท้ายแล้วอิมโฟเทสจะได้อะไรกลับไปสิ่งใดกันแน่ที่รอมันอยู่ในนรก The Mummy Return The Mummy ภาคที่สอง ย้อนกลับไปเมื่อครั้งในอดีตกาล ห้าพัน ปีก่อนหน้าโลกของเราได้มีนักรบผู้เหี้ยมโหดนามว่าราชาแมงป่องชายผู้หวังจะครอบครองโลกใบนี้มาเป็นของตนเองด้วยการสู้รบในแต่ละครั้งราชาแมงป่องนั้นไม่เคยพ่ายแพ้แม้แต่ครั้งเดียวทว่าหลังจากที่เขาทำศึกมานานกว่าเจ็ดปีกองกำลังของราชาแมงป่องก็ได้พ่ายแพ้ในที่สุดพวกเขาโดนไล่ต้อนเข้าไปในเขตทะเลทรายอาร์มเชียท่ามกลางความร้อนที่อยู่รอบตัวเราทหารมากมายก็ค่อยๆตายไปทีละคนจนเหลือแค่เพียงราชาแมงป่องที่ยังยืนอยู่แล้วในวินาทีที่เขากำลังจะขาดใจตายราชาแมงป่องก็ได้ขอพรแก่เทพอดูบิสเพื่อให้เขาได้กองทัพยกพลไปแก้แค้นพวกศัตรูซึ่งแน่นอนว่าเทพอดูบิสก็ไม่ปฏิเสธจนก่อให้เกิดเป็นโอเอซิสแห่งอาร์มเชียเท่านั้นยังไม่พอราชาแมงป่องก็ยังได้กำลังพลจากเทพอดูบิสแน่นอนว่าเราศัตรูคู่แค้นของราชาแมงป่องก็ไม่อาจต้านทานได้เมื่อชัยชนะอยู่ในกำมือองค์เทพอดูบิสก็ได้ดูดเอาวิญญาณของราชาแมงป่องเพื่อนำมาเป็นข้าบริวารของตัวเองตามสัญญาที่ได้แลกเปลี่ยนเอาไว้พร้อมๆกับกองทัพภูตผีที่สลายหายไปตลอดกาล สามพัน ปีต่อมาเราจะมาอยู่กับโอคอนเนลและลูกชายนามว่าอเล็กโดยทั้งสองคนก็กำลังเดินสำรวจสุสานเก่าแห่งหนึ่งสุสานที่อีวี่นางเอกในภาคแรกได้ฝันถึงซึ่งอันที่จริงโอคอนเนลก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกอยู่ในนี้สักเท่าไหร่เขานั้นก็เลยบอกให้อเล็กขึ้นไปรออยู่ด้านบนก่อนฉากต่อมาหลังจากอเล็กกลับขึ้นไปอยู่ด้านบนโอคอนเนลก็เข้ามาช่วยอีวี่เปิดประตูลับที่ซ่อนอยู่ในผนังพอเข้ามาได้ภายในนี้มันก็มีแมงป่องมากมายมหาศาลวิ่งอยู่เต็มพื้นส่วนด้านอีวี่พอเห็นก็บอกว่านี่แหละใช่เลยห้องนี้มันเหมือนกับภาพที่ฉันฝันเห็นไม่มีผิดแต่ทางโอคอนเนลเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อีวี่เธอก็เลยโชว์ว่าความฝันของตนนั้นเป็นความจริงเพราะเธอยังรู้กลไกลับที่ใช้เปิดบานประตูต่อไปได้อีกด้วยขณะเดียวกันที่ฝั่งของอาเร็กปรากฏว่าก็มีชายฉกรรจ์แปลกหน้าสามคนตามเข้ามาในสุสานด้วยเหมือนกันโดยหัวหน้าของทั้งสามคนนี้ก็มีชื่อว่าแจ็คไอ้น้องอาเร็กมันก็เลยโชว์ห้าวไปหนึ่งทีทำการหยิบหนังสติ๊กขึ้นมายิงก้นใส่พวกมันซึ่งโชคดีมากที่พวกมันหาอาเร็กไม่เจอเพราะน้องซ่อนตัวอยู่บนนั่งร้านโน่นฉากต่อมาตัดกลับมายังด้านอีวี จู่ๆเธอก็เห็นภาพนิมิตอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าเธอเคยอยู่ที่นี่แล้วในชาติปางก่อนพอกลับมายังปัจจุบันโอคอนเนลผู้เป็นสามีก็เลยขอให้อีวี่มาเปิดประตูบานนี้ให้หน่อยถ้าความฝันของคุณนั้นเป็นความจริงคุณเองก็ต้องเปิดประตูบานนี้ได้ซึ่งแน่นอนว่าอีวี่เธอก็สามารถเปิดได้จริงๆดังภาพที่เธอเห็นมาอย่างไม่ผิดเพี้ยนพอเข้ามาได้อีวี่ก็มาเจอกล่องปริศนาใบหนึ่งที่มีกุญแจดาวแปดแฉกวางอยู่ข้างๆพอเปิดฝากล่องออกมาปรากฏว่าภายในกล่องนี้มันก็มีกำไลแมงป่องของเทพอนูบิสถูกเก็บเอาไว้เจ้าแจ็คที่ตามมาทันมันก็หยิบปืนขึ้นมาเพื่อจะฆ่าทั้งสองคนทิ้งซะเพราะสาเหตุที่เขามาที่นี่ก็เพื่อกำไลวงนั้นด้วยเหมือนกันแต่แล้วจู่ๆสุสานทั้งหลังก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงกระแสน้ำอันเชี่ยวกราดพังกำแพงเข้าไปในสุสานที่แท้กล่องใบนี้มันก็มีคำสาปกับดักวางเอาไว้อยู่อีวี่กับโอคอนเนลจึงต้องพากันรีบวิ่งหนีออกมาด้านนอกพรรคพวกของแจ็คเองก็ต้องหนีไปไม่ต่างกันส่วนด้านอเล็กที่อยู่บนนั่งร้านก็เกือบตกลงมาตายแถมเสาที่คอยค้ำยันเพดานถ้ำก็ดันล้มลงไปกระแทกใส่ผนังจนเป็นรูส่งผลให้โอคอนเนลกับอีวี่ที่กำลังจะจมน้ำตายทั้งสองคนรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดฉากต่อมาแต่มายังนครฮามูนัสตาเราจะมาอยู่กับอนักสุรามุนที่กลับชาติมาเกิดซึ่งตอนนี้เธอก็กำลังวางแผนกับร็อกหน้าและฮาเฟสเพื่อกู้ร่างของอิมโฟเทสกลับมาอีกรอบซึ่งร่างของเขามันก็โดนกองสเรไซในภาคแรกถล่มลงไปแถมคนพวกนี้มันก็ยังเป็นคนกลุ่มเดียวกับแจ็คชายฉกรรจ์ทั้งสามที่ไปเจอโอคอนเนลก่อนหน้านี้อีกด้วยไม่นานหลังจากนั้นจู่ๆพวกชาวบ้านก็ขุดไปเจอหลุมแมลงกินคนที่ซ่อนอยู่ใต้ดินทำให้คนงานเหล่านี้ต่างโดนแดกจนเรียบโชคอย่างดีที่พวกเขาเตรียมปืนไฟเอาไว้อยู่แล้วทำให้การฆ่าแมลงกินคนพวกนี้ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรอนักสุรามุนพอเห็นว่าเริ่มมีแมลงกินคนออกมาเธอก็รู้เลยว่าอีกเดี๋ยวต้องได้เจอร่างของอิมโฟเทสแน่ๆแล้วมันก็เป็นไปอย่างที่เธอพูดจริงๆในหลุมขุดเจาะข้างๆพวกชาวบ้านก็ได้เจอร่างของอิมโฟเทสที่ตอนนี้กลายเป็นผลึกคริสตัลถูกฝังอยู่ในใต้ดินแต่จะให้คืนชีพอิมโฟเทสมาตอนนี้เลยก็ยังไม่เหมาะสมเพราะพวกเขายังไม่มีกำไลของอนูบิสเจ้าแจ็คก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรเรารู้ว่าตอนนี้กำไลอนูบิสมันอยู่ในลอนดอนเจ้าฮาเฟสก็บอกงั้นเราเดินทางไปลอนดอนกันเลยเราต้องไปแย่งกำไลวงนั้นมาให้ได้หลังจากวางแผนกันเสร็จปรากฏว่าหนึ่งในคนงานที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็มีอาเดสเบย์ลูกหลานขององครักษ์พิทักษ์สุสานแอบฟังอยู่ด้วย ฉากต่อมาตัดมายังลอนดอนหลังจากที่อีวี่กับโอคอนเนลกลับมาถึงบ้านอีวี่ก็พยายามรบเร้าโอคอนเนลเพื่อให้เขาออกเดินทางไปหาโอเอซิสแห่งอาร์มเชียเพราะถ้ากำไลนั่นเป็นของราชาแมงป่องจริงแสดงว่ามันอาจมีคำใบ้อะไรบางอย่างที่จะนำเราไปยังอาร์มเชียก็ได้ซึ่งตามประวัติศาสตร์ก็ว่ากันว่ามีหลายต่อหลายคนพยายามเดินทางไปที่อาร์มเชียแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้กลับมาเลยสักคนขณะเดียวกันที่ด้านนอกตัวบ้านปรากฏว่าพวกรอกหน้ามันก็ได้ยกขโยงมาที่หน้าบ้านของโอคอนเนลเพื่อมาตามล่ากำไลที่หายไป กลับมาที่ด้านโอคอนเนลเขาก็พยายามบอกอีวีว่ามันอันตรายมากเกินไปถ้าเราจะไปที่นั่นแต่ทางอีวีเธอก็ใช้ลูกอ่อนพยายามตื้อโอคอนเนลเต็มที่เพราะยังไงเธอก็อยากไปที่นั่นสักครั้งในชีวิตขณะเดียวกันด้านลูกชายของทั้งคู่อเรก็ได้หยิบเอากำไลข้อมือของอนูบิสออกมาใส่แล้วนั่นจึงทำให้น้องได้เห็นเส้นทางที่ชี้ไปยังอาร์มเชียด้วยความตกใจอเรก็พยายามจะถอดกำไลวงนี้ออกแต่เจ้ากำไลวงนี้มันก็ล็อกแน่นเป็นอย่างมากอเรกจึงใช้แขนเสื้อปิดมันเอาไว้แล้วจึงนำรูปปั้นไปใส่ไว้ในกล่องแทนกลับมายังด้านโอคอนเนลจู่ๆเขาก็เห็นเสื้อในของผู้หญิงคนอื่นห้อยอยู่ที่ประตูเจ้าโอคอนเนลเลยรู้ทันทีว่าโจนาธานมันพาผู้หญิงมาเที่ยวที่บ้านเขาอีกแล้วแน่ๆวินาทีเดียวกันด้านโจนาธานระหว่างที่พี่แกกำลังอวดหอกทองคำให้กับสาวๆดูจู่ๆเจ้าฮาเฟสก็พาคนเข้ามาล็อกตัวโจนาธานเอาไว้โดยเจ้าฮาเฟสก็คิดว่าโจนาธานนั้นคือโอคอนเนลเพราะสิ่งที่มันต้องการก็คือกำไลของอนูบิสแต่ทางโจนาธานก็บอกว่าฉันไม่รู้เรื่องอนักสุรามุนพอเห็นว่าโจนาธานไม่ยอมให้กำไลเธอจึงหยิบงูเห่าอียิปต์ออกมาเพื่อขู่โจนาธานแต่ทันใดนั้นโอคอนเนลก็เปิดประตูเข้ามาพอดีทำให้เขาโดนอนักสุรามูลขว้างงูใส่แทนแต่โชคยังดีที่เขารับไว้ได้มิหนำซ้ำโอคอนเนลก็ยังขว้างคืนกลับไปด้วยขณะเดียวกันด้านอีวีเธอนั้นก็ได้เจอกับรอกนาซึ่งมันสั่งให้ทั้งสองแม่ลูกส่งกล่องใบนั้นมาซาแต่ทางอีวีก็ไม่ยอมเธอหยิบดาบออกมาเตรียมตั้งท่าพร้อมที่จะสู้ทว่าทันใดนั้นองครักษ์อาเดสเบก็โผล่ออกมาอีวี่พอเห็นอาเดสเบก็งงมากว่านายมาที่นี่ได้ยังไงกันแต่เบเขาก็ไม่มีเวลาจะมาอธิบายเพราะตอนนี้เขาต้องจัดการไอ้พวกชุดแดงพวกนี้เสียก่อนส่วนอีวี่เองก็บอกให้ลูกไปหลบซาจากนั้นเธอก็ใช้ดาบสู้กับพวกของรอกหน้าได้อย่างโคตรเทพเทพถึงขนาดที่เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงต่อสู้เก่งได้ขนาดนี้แต่เหมือนว่าพวกมันก็จะมีมากเกินไปทำให้อีวี่ไม่สามารถต้านทานพวกมันเอาไว้ได้ฉากต่อมาตัดมายังด้านโอคอนเนลกับโจนาธานทั้งสองคนก็พากันกระโดดหนีลูกกระสุนลงมาจากชั้นสองของตัวบ้านนั่นจึงทำให้พวกเขาเห็นแล้วว่าอีวี่นั้นโดนพวกมันจับตัวไปเสียแล้วพอเจ้าโอคอนเนลหันไปเห็นอาเดสเบไอหมอนี่มันก็ถามเบว่าแกมาทำบ้าอะไรที่นี่พวกนั้นมันเป็นใครกันแน่แล้วมันจับเมียของฉันไปไว้ที่ไหนไอเจ้าเบก็บอกว่าใจเย็นๆก่อนพร้อมกับยื่นรูปของฮาเฟสให้โอคอนเนลดูไอหมอนี่แหละคือคนบงการเรื่องทั้งหมดนี้อเล็กพอเห็นรูปถ่ายของฮาเฟสก็บอกว่าผมรู้จักเขาเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์แห่งลอนดอนเป็นไปได้ว่าแม่อาจถูกจับไปไว้ที่นั่นก็ได้จากนั้นเบมันก็บอกว่าคนพวกนี้มันต้องการกำไรของอันดูบิสเพื่อใช้ปลุกราชาแมงป่องให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งซึ่งหากพวกมันทำได้ครั้งนี้มันก็จะรุนแรงมากกว่าครั้งก่อนเสียอีกอเล็กพอได้ฟังก็บอกว่าอย่าเพิ่งเครียดกันไปเลยกำไลยังอยู่ที่ผมพูดจบอเล็กมันก็เปิดแขนเสื้อให้ทั้งสามคนดู อาเดสเบพอเห็นก็ถึงกับสะดุ้งเพราะการใส่กำไลวงนี้เข้าไปในแขนจะก่อให้เกิดหายนะอันใหญ่หลวงเจ้าโอคอนเนลก็บอกว่าไว้ค่อยคุยกันดีกว่าเราต้องรีบไปช่วยเมียของฉันกลับมาให้ได้พอขึ้นมาบนรถอาเดสเบก็บอกว่าสาเหตุจริงๆที่พวกมันปลุกราชาแมงป่องขึ้นมาก็เพราะว่าหากใครก็ตามที่ฆ่าราชาแมงป่องได้คนผู้นั้นก็จะสามารถควบคุมกองทัพอนูบิสได้อีกด้วยไม่นานนักพอทั้งสามคนมาถึงหน้าพิพิธภัณฑ์อาเดสเบก็สังเกตเห็นรอยสักที่ข้อมือของโอคอนเนลโดยเบก็บอกว่ารอยสักนี้มันคือตาศักดิ์สิทธิ์มันเป็นสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์แต่เจ้าโอคอนเนลก็บอกว่าไร้สาระนาฉันได้รอยสักนี้เมื่อสมัยอยู่บ้านเด็กกำพร้าไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับผู้พิทักษ์นั่นเลยขณะเดียวกันในหอพิพิธภัณฑ์ปรากฏว่าตอนนี้พวกของฮาเฟสก็เริ่มทำพิธีชุบชีวิตอิมโฟเทสให้ตื่นกลับขึ้นมาอีกครั้งซึ่งบทสวดที่มันอ่านก็ถูกอ่านออกมาจากคัมภีร์แห่งความตายคัมภีร์แห่งความวุ่นวายที่อยู่ในภาคแรกนั่นแหละส่วนด้านอีวี่เธอก็ถูกมัดไว้อยู่บนแท่นบูชายัญเพื่อรอรับการลงโทษเมื่อเสร็จสิ้นการท่องคาถาเจ้าผีดิบอิมโฟเทสมันก็ผุดออกมาจากแท่งคริสตัลร่างกายของมันยังคงน่าอุบาทเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงจากนั้นฮาเฟสก็ก้มกราบรายงานอิมโฟเทสไปว่าปีนี้คือปีแมงป่องเราได้เตรียมการคืนชีพราชาแมงป่องเอาไว้ให้ท่านแล้วแถมยังมีอนักสุรามุนกลับชาติมาเกิดคนที่พร้อมจะให้วิญญาณของอนักสุรามุนตัวจริงเข้ามาสิงสู่เจ้าอิมโฟเทสพอเห็นร่างสถิตของแฟนตัวเองเจ้าหมอนี่มันก็ดีใจเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าตอนนี้วิญญาณจะเป็นคนละคนแต่อีกเดียวเขาต้องนำวิญญาณตัวจริงกลับมาได้อย่างแน่นอนขั้นตอนต่อมาร็อกหน้ากับฮาเฟสมันก็เปิดหีบที่อุตส่าห์ขโมยมาได้เพื่ออวดกำไรแห่งอนูบิสให้อิมโฟเทสดูทว่าพอเปิดออกมาสิ่งที่อยู่ข้างในกลับเป็นเพียงรูปปั้นตัวหนึ่งเจ้าร็อกหน้าก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรแค่เราไปแย่งกลับมาอีกรอบก็จบแล้วหลังจากเคลียร์ปัญหานี้เสร็จอนักสุรามุนก็ให้คนนำตัวอีวี่ออกมาเพราะมันผู้นี้คือคนที่จัดการอิมโฟเทสเมื่อเจ็ดปีก่อนเจ้าอิมโฟเทสด้วยความโกรธแค้นมันก็สั่งให้เผาอีวี่ให้ตายทั้งเป็นตกนรกไปเลยทว่าทันใดนั้นโอคอนเนลก็กระโดดเข้ามาช่วยอีวี่ออกไปได้อาเดสเบก็ใช้ปืนกลยิงสาดใส่พวกมันเพื่อเปิดทางให้โอคอนเนลได้หนีออกมาจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเปิดฉากยิงใส่กันรัวยิงกันจนหมดแม็กเจ้าอิมโฟเทสเองก็อัญเชิญเหล่าภูตผีออกมาไล่ล่าขณะเดียวกันอเล็กกับโจนาธานพอทั้งสองคนได้ยินเสียงปืนทั้งสองคนก็รีบสตาร์ทรถเพื่อรอโอคอนเนลกลับมาแต่เจ้าโจนาธานดันทำกุญแจหักทำให้พวกเขาต้องไปเอารถเมล์สองชั้นมารับทุกคนเพื่อออกไปจากที่นี่แต่ถึงจะมีรถพวกผีดิบมันก็ยังคงวิ่งไล่ตามต่อมาไม่เลิกโอคอนเนลจึงต้องคอยยิงสกัดพวกมันเอาไว้ไม่ให้ตามมาได้แต่มัมมี่เหล่านี้มันก็ดันไต่ผนังตึกได้อย่างกับสไปเดอร์แมนทำให้การสอยพวกมันยากขึ้นไปเป็นสิบเท่าไม่นานนักพอพวกมัมมี่หลุดเข้ามาในรถอาเดสเบก็ต้องสู้กับพวกมันด้วยมือเปล่าส่วนด้านโอคอนเนลเองก็โดนจับทุ่มอย่างกับตุ๊กตาดูท่างานนี้พวกเขาคงได้ตายกันแน่ๆแต่ทันใดนั้นอีวี่เธอก็หยิบปืนลูกซองของโอคอนเนลขึ้นมาแล้วช่วยยิงรั่นไก่ฆ่ามันไปได้หนึ่งตัว ส่วนอีกตัวโจนาธานก็ตะโกนบอกทุกคนว่าข้างหน้ามีสะพานอยู่ด้วยโอคอนเนลก็เลยก้มตัวหมอบต่ำลงแล้วปล่อยให้มัมมี่โดนสะพานชนติดแงกตายอยู่อย่างนั้นไปเลยทว่าพอโจนาธานขับรถขึ้นมาบนสะพานรถเมล์มันก็ดันพังทำให้ไปต่อไม่ได้เจ้าโอคอนเนลพี่แกก็ดีใจมากๆที่สามารถช่วยอีวี่กลับมาได้สำเร็จไอหมอนี่มันก็เลยขอจูบอีวี่เพื่อเป็นรางวัลสักหน่อยแต่ทันใดนั้นอเล็กกลับโดนอุ้มออกไปจากรถเมล์ไอเจ้าโอคอนเนลก็พยายามวิ่งไล่ตามไปเต็มที่แต่พวกมันก็ยกสะพานขึ้นทำให้เขาไล่ตามต่อไปไม่ได้ฉากต่อมาตัดมายังด้านฮาวเฟสเจ้าหมอนี่มันก็บอกว่าพวกของโอคอนเนลมีคาถาของโอซิริสอยู่ด้วยข้าเห็นเจ้าโจนาธานมันถือตอนอยู่ในบ้านแต่อิมโฟเทสก็บอกว่าถ้าข้าได้พลังกลับคืนมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้คาถานั้นอีกต่อไปพูดจบไอ้หน้าเน่าหนอนนี่มันก็หันไปดูดปากอนักสุรามุนอย่างมีความสุขขณะเดียวกันด้านโอคอนเนลเขาก็บอกอีวี่ว่าเราต้องเดินทางไปยังคาแนกเพราะมันคือสถานที่ที่อเล็กเห็นตอนสวมกำไรหากเราไล่ตามพวกมันไม่ทันละก็มีหวังเราได้คาดกับอเล็กแน่ๆฉากต่อมาตัดมายังกรุงไคโรประเทศอียิปต์พวกฮาเฟสมันก็พาอเล็กให้มาเจอกับอิมโฟเทสส่วนพวกฮาเฟสมันก็เพิ่งได้หีบใบใหญ่ที่โดนยึดไปในภาคแรกมาจากแจ็คเพราะตอนที่ฮาเฟสไปบุกลอนดอนก่อนหน้าเขาก็สั่งให้แจ็คไปนำหีบใบนี้มาด้วยโดยหากใครยังจำหีบใบนี้กันได้มันก็คือหีบที่ใส่คัมภีร์มรณะหีบที่ว่ากันว่าหากใครได้เปิดมันออกมาเจ้าคนคนนั้นมันต้องโดนอิมโฟเทสกลืนกินไปทั้งวิญญาณขณะเดียวกันด้านอิมโฟเทสมันก็บอกความจริงกับอเล็กไปว่าภายในเจ็ดวันต่อจากนี้หากไม่นำกำไรไปพีระมิดอาร์มเชียก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเจ้าจะได้กลายเป็นฝุ่นละอองอย่างแน่นอนพูดจบมันก็ไล่อเล็กออกไปจากห้องจากนั้นพวกหัวขโมยแจ็คก็ถูกนำมามอบให้แก่อิมโฟเทสไอ้พวกนี้พออยู่ต่อหน้าผีร้ายมันก็พยายามยิงปืนสู้อย่างเต็มที่แต่นั่นก็ไม่อาจทำอะไรอิมโฟเทสได้อานักสุรามุนจึงตะโกนบอกให้พวกมันเปิดหีบออกมาสิเปิดหีบแล้วพวกแกจะรอดไอ้เจ้าสปีวี่ลูกน้องของแจ็คด้วยความกลัวมันก็เอื้อมมือไปเปิดหีบใบนี้ขึ้นมาแล้วนั่นจึงทำให้พวกมันทั้งสามคนกลายเป็นผู้ปลดปล่อยจนในที่สุดอิมโฟเทสก็ได้ดูดเอาวิญญาณของพวกมันมาเป็นของตนเพื่อให้ร่างกายของมันกลับคืนสู่สภาพเดิมดังเช่นในภาคแรกที่อิมโฟเทสไล่กินพวกด็อกเตอร์อาเรนนั่นเองฉากต่อมาตัดไปยังด้านโอคอนเนลณกรุงไคโรเขานั้นก็มาขอร้องให้อิซซี่คนขับเครื่องบินเพื่อนรักของโอคอนเนลเพื่อให้เขาช่วยพาไปยังคาแน็กให้หน่อยแต่เจ้าอิซซี่มันก็ไม่ยอมไปเพราะเวลาอยู่กับโอคอนเนลเหมือนว่าความตายจะมาเยือนอยู่ตลอดเวลาแต่พออิซซี่เห็นคาถาทองคำของโอซิริสมันจึงยื่นข้อตกลงว่าหากข้าบินไปส่งเจ้าได้แกต้องมอบคาถาอันนี้ให้กับข้าด้วยเจ้าโอคอนเนลก็ตอบตกลงทันที จากนั้นไม่นานอาเดสเบก็ได้พาหัวหน้าเผ่าทั้งสิบสองมาพบกับโอคอนเนลเพราะหากแผนหยุดยั้งราชาแมงป่องล้มเหลวแล้วล่ะก็พวกเราเองก็ควรมีกองทัพเตรียมรับมือเอาไว้ด้วยจากนั้นอิซซี่มันก็พาโอคอนเนลมาขึ้นบอลลูนแต่โอคอนเนลก็บอกว่าฉันไม่เอาแบบนี้หรอกฉันอยากได้เครื่องบินต่างหากแต่ทางอิซซี่ก็บอกว่าบอลลูนมันดีกว่าเครื่องบินมากๆมันเงียบกว่าเหมาะแก่การสะกดรอยเจ้าโอคอนเนลที่ไม่มีเวลาเปลี่ยนใจแล้วเขานั้นก็เลยยอมขึ้นไปแต่โดยดีเช้าวันต่อมาในระหว่างที่อิมโฟเทสได้ร่างกายกลับคืนมาแล้วมันก็ใช้เวลาทั้งวันอยู่กับอนักสุรามุนผู้กลับชาติมาเกิดอย่างมีความสุขส่วนด้านอเล็กน้องเกก็ได้แอบลงจากรถไฟโดยใช้รูที่อยู่ในห้องน้ำแต่พอวิ่งเข้าไปถึงเมืองคาเมกจู่ๆกำไลของราชาแมงป่องที่น้องใส่อยู่มันเองก็ได้ฉายภาพพิกัดต่อไปออกมาอเล็กจึงรู้แล้วว่าสถานที่ต่อไปมันคือที่ไหนกันไม่นานจากนั้นเจ้าอิมโฟเทสมันก็เดินลงมาจับตัวอเล็กก็ไม่แปลกใจเลยมันเก่งซะขนาดนี้จะไล่จับเด็กคนเดียวไม่ได้ได้ยังไงกันหลายชั่วโมงต่อมาพอถึงเวลากลางคืนจู่ๆอีวี่ที่อยู่บนเรือบอลลูนเธอก็ได้เห็นภาพนิมิตอะไรบางอย่างย้อนกลับไปเมื่อ สามพัน ปีก่อนหน้านี้ณงานพิธีแสดงโชว์ขององค์ฟาโรห์บัดนี้อนักสุรามุนก็ได้สู้ประลองฝีมือกับอีวีที่แท้ในชาติปางก่อนอีวีเธอก็มีชื่อว่าเนฟาติลีเธอเป็นบุตรธิดาขององค์ฟาโรห์เซติที่หนึ่งบุตรสาวที่เป็นคนเห็นภาพพ่อตัวเองโดนฆ่าตายในคืนวันนั้นตอนที่อนักสุรามุนก่อการกบฏพร้อมกับอิมโฟเทสเป็นอันสรุปได้ว่าภาพที่อีวี่ฝันเห็นเหตุการณ์ต่างๆนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่ฝันแต่มันคือเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆในอดีตขณะเดียวกันที่ฝั่งของอิมโฟเทสไอหมอนี่มันก็ใช้พลังปีศาจเพื่อให้อนักสุรามุนในร่างปัจจุบันได้เห็นภาพที่ตัวเองใช้มีดแทงท้องฆ่าตัวตายในคืนวันนั้นส่งผลทำให้อนักสุรามุนตอนนี้เสียชีวิตลงจริงๆแต่เมื่ออิมโฟเทสมันท่องบทสวดจบวิญญาณของอนักสุรามุนตัวจริงก็ขึ้นมาจากนรกแล้วกลับเข้าสู่ร่างกายของตัวมันเองเป็นอันจบพิธีชุบชีวิตอนักสุรามุนให้กลับมาจากความตายฉากต่อมาแต่ไปยังด้านอเล็กไอ้น้องนี่มันก็แกล้งขอน้ำจากร็อกหน้าหน่อยเพื่อใช้น้ำมาปั้นกองทรายส่งสัญญาณให้กับพ่อแม่เพราะถ้าพวกเขามาเห็นพวกเขาก็จะได้รู้ว่าที่ที่จะไปต่อคือที่ไหนกันเช้าวันต่อมาเมื่อโอคอนเนลนั่งบอลลูนมาถึงเมืองคาเมกอีวี่เธอก็เดินมาเจอกองทรายที่อเล็กปั้นทิ้งเอาไว้นั่นจึงทำให้พวกเขาสามารถสะกดรอยต่อไปยังเกาะฟรีไลได้สำเร็จเมื่อบินมาถึงยังเกาะฟรีไลอีวี่ก็ได้พบกองทรายกองหนึ่งที่ถูกปั้นเป็นวิหารของอบูซิมเบลอาเดสเบเองเมื่อรู้สถานที่แห่งนี้เขาก็คอยส่งข้อความบอกคนอื่นๆในชนเผ่าให้รับทราบด้วยฉากต่อมาแต่ไปยังแม่น้ำบลูไนล์อีวีก็บอกว่าเราใกล้ถึงเมืองอาร์มเชียแล้วแน่ๆขณะเดียวกันด้านรอกนาไอหมอนี่มันก็รู้แล้วหรอว่าอเล็กแอบบอกตำแหน่งให้พ่อกับแม่ตามมาได้ด้วยความโมโห เจ้าล็อกหน้ามันก็อยากจะซัดอเล็กสักทีให้หลาบจำแต่อิมโฟเทสมันก็หยุดเอาไว้จากนั้นมันก็ใช้พลังเทพเจ้าเสกกำแพงน้ำหน้าคนพุ่งเข้ามาแดกบอลลูนของอิซี่ไอ้เจ้าอิซี่พอเจอกำแพงน้ำหน้าคนมันก็ตกใจรีบหมุนบอลลูนกลับหลังไปให้ไวแล้วเร่งอัดไอพ่นเร็วยิ่งกว่าเรือซันนี่ซะอีกแล้วมันก็เป็นอะไรที่โคตรจะบังเอิญเพราะปลายทางที่พวกเขาออกมาก็คือโอเอซิสแห่งอาร์มเชียสถานที่ที่ราชาแมงป่องได้ทำการถวายวิญญาณให้แก่เทพอนูบิสเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนแต่เหมือนพวกเขาก็ไม่มีเวลาจะมาเชยชมทิวทัศน์นี้นานนักเพราะคลื่นน้ำลูกใหญ่ที่ไล่หลังตามมามันซัดบอลลูนของพวกเขาจนตกเล่นเอาเจ้าอิซี่มันเซ็งมากๆแต่ทางโอคอนเนลเขาก็เชื่อใจในตัวอิซี่พอถ้าเราไม่มีเรือเหาะเราเองก็จะออกไปจากที่นี่ไม่ได้เหมือนกันฉากต่อมาแต่ไปยังด้านฮาเฟสเมื่อพวกมันพากระเดินเข้ามาในป่าภาพที่เห็นก็เล่นทำเอาขนลุกขนพองไปทั้งตัวไม่ว่าจะเป็นซากโครงกระดูกของชาวโรมันซากโครงกระดูกของชาวฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งคนจากกองทัพนโปเลียนมันช่างเป็นอะไรที่ดูน่าสยองเป็นอย่างมากขณะเดียวกันด้านโอคอนเนลเขาก็บอกให้อีวี่กับโจนาธานคอยอยู่ด้านบนนี้ก่อนเดี๋ยวเขากับอาเรสจะลงไปพาอาเรสกลับมาให้ได้ส่วนด้านอิมโฟเทสจู่ๆมันก็มีเสียงตัวอะไรบางอย่างวิ่งเข้ามาใกล้เสียงคำรามของพวกมันทำเอาทุกคนเริ่มหวาดกลัวแล้วในที่สุดศัตรูตัวฉกาจขนาดตัวเท่าเด็กสามขวบมันก็ถือมีดวิ่งออกมาจากพงหญ้าเราลูกน้องของฮาเฟสต่างโดนมันฆ่าทีละคนทีละคนทั้งมีดทั้งฟันทั้งลูกดอกพวกคนธรรมดาไม่อาจต้านทานมันได้เลยจะมีเพียงก็แต่เจ้าอิมโฟเทสที่มันใช้พลังขี้โกงไล่เหล่าปีศาจพวกนั้นออกไปส่วนด้านโอคอนเนลกับเบรที่วิ่งเข้ามาพอดีทั้งสองคนจึงอาศัยจังหวะนี้เข้ามาชิงตัวอเล็กออกมาได้แต่การที่พวกเขาจะหนีออกไปก็ทำได้ไม่ง่ายทำให้เบต้องคอยสู้ถ่วงเวลาล็อกหน้าเอาไว้ทว่าการฆ่าไอ้เจ้าหมอนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเบสามารถไล่ลำวิชาดาบอย่างสวยงามเพื่อปาดคอมันแล้วพากันหนีออกมาได้สิ่งที่เบต้องทำต่อไปเลยก็คือการออกไปบอกพวกชนเผ่าที่เหลือให้ทราบถึงสถานที่แห่งนี้เพราะถ้าราชาแมงป่องถูกปลุกขึ้นมาจริงก็มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่จะต่อกรได้ส่วนพวกของฮาเฟสที่ยังไม่ตายพวกมันก็พยายามวิ่งตรงไปยังพีระมิดเพราะที่นี่ตอนนี้มันยิ่งกว่านรกซะอีกขณะเดียวกันด้านน้องอเล็กตอนนี้เขาก็ได้มาเจอกับแม่ของตัวเองแล้วจากนั้นน้องอเล็กก็บอกว่าผมต้องรีบเข้าไปในพีระมิดก่อนที่พระอาทิตย์มันจะขึ้นเพราะถ้าผมเข้าไปไม่ทันกำไลวงนี้มันก็จะฆ่าผมด้วยนั่นจึงทำให้ทั้งสี่คนต้องรีบโกยแน่ไปยังพีระมิดแต่ใช่ว่าจะมีแค่ดวงอาทิตย์ที่ไล่หลังพวกเขามาเพราะมันยังมีพวกภูตผีวิ่งตามมาอีกเป็นขโยงเวลาตอนนี้มันก็เหลือน้อยมากเต็มที่ดวงอาทิตย์กำลังพ้นแนวเขาขึ้นสู่ท้องฟ้าทำให้โอคอนเนลต้องอุ้มลูกขึ้นมาไว้ในอ้อมกอดแล้วรีบวิ่งกระโดดเข้าไปในพีระมิดเรียกได้ว่าอีกคืบเดียวเท่านั้นอเล็กได้โดนแดดเผาตายแน่ๆเมื่อทั้งสองคนทำสำเร็จกำไลของราชาแมงป่องมันก็หลุดออกมาจากแขนอีวี่กับโจนาธานที่วิ่งตามมาทีหลังทั้งสองคนก็ดีใจมากที่เห็นทั้งคู่ปลอดภัยดีทว่าทันใดนั้นอนักสุรามุนกลับเดินเข้ามาหาอีวี่แล้วใช้มีดแทงเข้าท้องของเธอไปหนึ่งทีเจ้าโอคอนเนลพอเห็นมันก็ร้องตะโกนลั่นแล้วรีบวิ่งเข้ามาหาเมียของตัวเองส่วนเจ้าอิมโฟเทสมันก็หัวเราะเยาะแล้วเดินจากไป ทิ้งให้โอคอนเนลกับลูกชายต้องมานั่งร้องไห้บัดนี้ทั้งสี่คนก็เริ่มสั่งลากันอีวี่เริ่มปากสั่นน้ำตาเริ่มไหลนองที่ใบหน้าแล้วในที่สุดอีวี่ถึงก็ได้ขาดใจตายลาโลกนี้ไปตลอดกาลฉากต่อมาแต่มายังด้านอิมโฟเทสเมื่อมันเข้ามาในพีระมิดได้ไอหมอนี่มันก็โดนเทพอนูบิสดูดเอาวิญญาณเทพออกไปเท่ากับว่าตอนนี้ตัวมันก็ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดาเลยสักนิดวินาทีเดียวกันด้านฮาเฟสไอ้บื้อนี่มันก็สวมกำไลของอนูบิสแล้วนำไปเสียบกับรูปปั้นรูแมงป่องที่อยู่ด้านในซึ่งการกระทำนี้เองก็เป็นการคืนชีพราชาแมงป่องให้กลับขึ้นมาแต่พอมันจะดึงแขนออกแขนของมันดันติดไม่สามารถดึงออกมาได้ที่แย่คือพอพยายามดึงแขนออกมาแขนของมันก็โดนกระแทกกินจนหมดจนเหลือแต่กระดูกดูทรงแล้วราชาแมงป่องคงหิวมากแน่ๆฉากต่อมาแต่ไปยังด้านอนักสุรามุนกับอิมโฟเทสจู่ๆใหญ่อนักสุรามุนกลับกลัวขึ้นมาเธอบอกขอร้องให้อิมโฟเทสหนีไปกันเถอะตอนนี้ท่านไม่มีพลังเทพแล้วขึ้นไปสู้กับราชาแมงป่องได้ตายแน่ๆเราอยู่แบบนี้กันก็ได้แค่เราสองคนก็เพียงพอแต่อิมโฟเทสมันก็โลภมากเกินกว่าจะถอยกลับไปแบบนี้พี่แกวิ่งตรงเข้าไปยังส่วนลึกสุดเพื่อเข้าไปเจอกับราชาแมงป่องตัวเป็นๆฉากต่อมาแต่มายังด้านโจนาธานไอหมอนี่มันก็ร้องไห้คร่ำครวญถึงน้องสาวที่ตายไปแถมยังบ่นด่าถึงคัมภีร์อียิปต์บ้าบอนั่นอีกด้วยที่ทำให้พวกเราต้องมาเจออะไรแบบนี้อเล็กพอได้ยินคำว่าคัมภีร์แห่งความตายน้องก็ปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เพราะหากอิมโฟเทสสามารถชุบชีวิตอนักสุรามุนเราก็สามารถชุบชีวิตแม่ขึ้นมาได้เหมือนกันฉากต่อมาแต่มายังด้านอาเดสเบกันบ้างณบัดนี้กองทัพอนูบิสมันก็ได้ผุดขึ้นมานับพันๆตัวบอกได้เลยว่ามันทำให้พวกชนเผ่าสยองยิ่งกว่าสิ่งใดขณะเดียวกันด้านโจนาธานที่พาอาเรเข้ามาด้านในเขาก็พยายามไปดึงดูดความสนใจของอนักสุรามุนเพื่อรอให้อเล็กไปขโมยคัมภีร์มรณะมาชุบชีวิตอีวีส่วนด้านโอคอนเนลเขาก็ถือขวานกระโดดข้ามประตูนรกเข้าไปสู้กับอิมโฟเทสส่วนเจ้าอิมโฟเทสที่ไม่มีวิชาเทพมันก็ใช้วิชามวยอียิปต์ต่อกรกับโอคอนเนลด้วยอย่างดีส่งผลให้โอคอนเนลโดนต่อยช้ำไปทั้งตัววินาทีเดียวกันด้านอาเดสเบเองก็ใช่ย่อยเขานำกองกำลังทั้งสิบสองชนเผ่าพุ่งเข้าปะทะกับฝูงผีดิบกระหายเลือดอนูบิสอย่างดุเดือดซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาเองก็จะชนะด้วยกลับมายังด้านน้องอเล็กพออ่านบทสวดจบอีวี่เธอก็รู้ขึ้นมาเข้าไปสู้กับอนักสุรามุนแทนโจนาธานส่วนด้านโอคอนเนลเขาก็ยังสู้กับอิมโฟเทสไม่เลิกแต่จู่ๆทันใดนั้นก็เกิดแรงสั่นสะเทือนจนทำให้ทั้งสองคนเกือบตกลงนรกแล้วพอหันไปมองที่ประตูด้านหน้าบัดนี้ราชาแมงป่องร่างสมบูรณ์ก็ได้เดินออกมาเจ้าอิมโฟเทสด้วยความตกใจมันก็รีบกระโดดหนีไปหลบอยู่ที่ต้นเสาแล้วพอราชาแมงป่องจะเข้าไปฆ่ามันไอ้ขี้ขลาดนี่มันก็ก้มกราบแล้วบอกว่าข้าคือทาสของท่านไอ้หมอนั่นต่างหากคือคนที่จะมาฆ่าราชาแมงป่องเจ้าแมงป่องตัวนี้มันก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปไล่ฆ่าโอคอนเนลแทนทำให้โอคอนเนลจึงต้องรีบวิ่งหนีไปให้ไกลโชคร้ายหน่อยที่เขาวิ่งมาเจอฮาเฟสพอดีทำให้ฮาเฟสโดนราชาแมงป่องจับฉีกร่างอย่างโคตรสยองกลับมายังด้านอาเดสเบกันบ้างหลังจากได้รับชัยชนะจู่ๆมันก็มีเสียงฝีเท้านับล้านดังเข้ามาใกล้ แล้วพอวิ่งขึ้นไปดูบนเนินเขาโอ้พระเจ้ากองทัพอนูบิสมากมายมหาศาลวิ่งแห่เข้ามาราวกับมดล้านตัวกลับมายังด้านโอคอนเนลหลังจากอาศัยช่วงที่ฮาเฟสโดนฉีกร่างเขาก็วิ่งมาเจอภาพแกะสลักภาพหนึ่งที่มันบอกวิธีการฆ่าราชาแมงป่องเอาไว้ด้วยที่แท้รอยสักบนข้อมือของโอคอนเนลมันก็มีความหมายเขาเป็นผู้พิทักษ์อย่างที่เบบอกจริงๆทำให้ตอนนี้โอคอนเนลรู้แล้วว่าคาถาโอซิดิสที่พวกเขามีมาตลอดมันสามารถดึงออกมาเป็นหอกได้จังหวะนั้นโจนาธานกับอเล็กก็วิ่งเข้ามาพอดีเจ้าโอคอนเนลจึงตะโกนบอกโจนาธานไปว่าคาถาทองคำเล่มนั้นมันคือหอกมันสามารถยืดออกมาได้โจนาธานพอรู้เขาก็พยายามเปิดมันออกมาเมื่อทำได้สำเร็จอีวี่ก็ตะโกนบอกพี่ชายให้ปาหอกฆ่ามันซาทว่าพอปาหอกออกไปเจ้าอิมโฟเทสมันก็สามารถคว้าหอกเอาไว้ได้เมื่อได้จังหวะตอนที่โอคอนเนลกำลังแทงสู้อยู่กับราชาแมงป่องไอหมอนี่มันก็ปาหอกออกไปหมายมั่นว่าจะเด็ดหัวราชาแมงป่องให้ได้ทว่าโอคอนเนลก็สามารถกระโดดคว้าหอกเอาไว้ได้ทันก่อนที่ราชาแมงป่องจะโดนฆ่าตายจากนั้นโอคอนเนลก็ใช้หอกแทงราชาแมงป่องเข้าที่ท้องในจังหวะที่เขากำลังจะตกลงสู่ขุมนรกพอดีวินาทีเดียวกันด้านอาเดสเบจู่ๆพวกผีปีศาจทั้งหลายมันก็ได้สลายหายไปเป็นสัญญาณบอกชัดเจนเลยว่าพวกโอคอนเนลนั้นทำได้สำเร็จฉากต่อมาตัดกลับมายังด้านโอคอนเนลกับอิมโฟเทสปรากฏว่าทั้งสองคนก็ได้ตกลงไปในปากปล่องนรกแถมพวกผีห่าทั้งหลายมันก็พยายามดึงพวกเขาลงไปด้วยโอคอนเนลพอเห็นว่าอีวี่จะวิ่งเข้ามาเขาก็ร้องตะโกนห้ามเธอเอาไว้ไปซะที่รักหนีไปไม่ต้องกลับมาช่วยผมแต่อีวี่เธอก็ไม่ยอมทำตามเธอเลือกจะวิ่งมาช่วยดึงโอคอนเนลให้กลับขึ้นมาส่วนเจ้าอิมโฟเทสมันก็ร้องตะโกนเรียกให้อนักสุรามุนมาช่วยข้าด้วยแต่ปรากฏว่าอนักสุรามุนกลับเลือกที่จะวิ่งหนีไปเจ้าอิมโฟเทสพอเห็นคนรักตัวเองวิ่งหนีจากไปมันก็ถึงกับร้องไห้ออกมาน้ำตาคลอเต็มใบหน้าเมื่อไม่มีอะไรเหลือแล้วเจ้าอิมโฟเทสก็ปล่อยมือให้ตัวเองตกลงสู่ขุมนรกปล่อยให้ตัวเองโดนฉีกร่างกายตายไปอีกรอบฉากต่อมาตัดมายังด้านอนักสุรามุนที่เธอเพิ่งมีชีวิตมาได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเธอก็พลาดท่าเสียหลักพุ่งตกลงไปในบ่อแมลงกินคนสุดท้ายแล้วยายเห็นแก่ตัวนี่มันก็ตายไปอยู่ดีส่วนด้านโอคอนเนลเขาก็รีบพาลูกและเมียออกมาด้านนอกซึ่งตอนนี้พีระมิดมันก็กำลังโดนดูดจมหายลงไปในทรายเป็นผลให้ทั้งสี่คนต้องรีบวิ่งขึ้นไปด้านบนสุดเพื่อกันไม่ให้พวกเขานั้นโดนดูดตายไปด้วยแต่ถึงแม้ว่าจะขึ้นมาด้านบนได้มันก็ไม่มีทางให้พวกเขาไปต่ออยู่ดีแต่แล้วทันใดนั้นจู่ๆอิซี่ก็บินลงมาตะโกนเรียกให้ทุกคนกลับขึ้นมาเร็วเข้าฉันมารับพวกนายแล้วเพื่อนๆสิ่งนี้จะเรียกว่าเทวดาลงมาโปรดก็คงน้อยไปแต่ในวินาทีแห่งความเป็นและความตายเจ้าโจนาธานมันก็ยังมีอารมณ์ความโลภโหนตัวลงไปเก็บเพชรเม็ดยักษ์กลับขึ้นมาบนบอลลูนด้วยโชคยังดีที่เขาไม่ตกลงไปตายแล้วเมื่อทุกคนกลับขึ้นมาบนบอลลูนได้สำเร็จอาเดสเบเขาก็ขี่ม้ามาที่ด้านล่างเพื่อส่งยิ้มบอกลาให้กับเพื่อนๆของตนส่วนด้านโอคอนเนลเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากเขารีบพุ่งเข้าไปกอดลูกและเมียเอาไว้อย่างแน่นใครมันจะไปนึกไปฝันละว่าชีวิตนี้มันจะต้องวิ่งหนีมัมมี่เป็นรอบที่สองสุดท้ายแล้วเรื่องราวการผจญภัยครั้งนี้มันก็ได้จบลง แล้วเรื่องราวของ The Mummy Return ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ